ใส่รถอยู่
ตอนนี้มีนา มีนาเป็นสัตว์แล้วนะคะ ตอนเนี้ย เอออวัยวะเพศเขาจะบวมนะคะ แล้วก็มีเงินเนี่ย จะตามตลอดเลยอะตามจนน่ารำคาญเห็นไหม <laughs> ตามจนน่ารำคาญมากจากที่แต่ก่อนเนี่ย มีเงินไม่เคยสนใจมีนาเลยนะคะ อืม เออ แล้วก็เพิ่งเคยเห็นว่าเนี่ย วิธีการเนี่ยของหมามันจะเป็นแบบเนี้ยนะ คือบางครั้งรู้สึกรำคาญแทนมีนาเลย นะนอนเฝ้านะ จะคอยเป็นห่วงนะคะ จะมองมีนาตลอด ว่ามีนาทำอะไรนะ
ดูดูดูหวงหวง หวง
<laughs> มีอาการห่วงมีนาด้วย
หวง จับ
คือมีอาการห่วงมีนาด้วยนะคะ ถ้าเจ้าของ
เออรำคาญ
เจ้าของจับไม่ได้นะ เจ้าของใกล้มีนาก็ไม่ได้ คือมีเงินจะห่วงนะคะ เนี่ย เนี่ย ห่วงนะคะ น่ะ เห็นไหม เห็นไหม มีเงินไม่เคยเป็นแบบนี้ แต่มีนา
มีนาก็ ไอ้มีนากัดมีนาก็หวงเจ้าของ
<laughs> มีนาห่วงเจ้าของอะ
ไม่เด้อ
มีนาบอกอย่า อย่า อย่ายุ่ง อย่ายุ่งนะ แหน่ แต่ก็กลัวนะคะ ก็ยอมนะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มีเงินจะชอบทำแบบเนี้ยนะคะ มาเลียให้ ทำความสะอาดให้นะคะ อันนี้คือวิธีการทำความสะอาดให้กันของเขา เนี่ยนะคะ เนี่ยอาการของเขาเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
ตามทั้งวันนะ
ตามทั้งวันนะคะ ข้างนอกบ้านในบ้านคือมีนาเดินไปไหนมีเงินจะตาม
ต้องอยู่ในสายตา
<laughs> เหมือนรู้ว่าเมาส์มีนาเหมือนจะรู้ว่าพูดถึงมีนาอยู่นะ นอนนะ แต่สายตานี่คืออยู่ที่มีนานะ เห็นไหม
มีนามีนามาใกล้แล้วอ่ะ
<laughs> พอมีนาใกล้เจ้าของมีเงินจะร้องนะ ไม่ได้ห่วงเจ้าของแล้วนะคะ มีเงิน
ดูดูดู
ดูดูทำ โอ้อะไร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  อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย อะไรกันครับ อะไรกันครับ โอ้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  มีนาจะชอบเลียปากมีเงินนะ ไม่รู้ว่าส่งสัญญาณอะไร จะห่วงพ่อนะ
ไม่ให้ไม่ให้
มีนาห่วงพ่อแต่มีเงินห่วงมีนา
ไม่ให้ไม่ให้เออไม่ให้เออไม่ให้โอ้ยโอ้ยกัดกัด เออไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้ อะไร ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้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 
มีเงินฟ้องนะว่าจะเอา มีเงินไม่เคยมีอาการแบบนี้เลยนะ เพิ่งเคยเห็น
เออรู้แล้วรู้แล้วเอออ่าให้ให้ให้ใกล้กัน เออให้แล้วให้แล้ว เออ โอ้ยขอขอลูกเอออ่าให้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 อ่ะ
เงียบเลย
เออ
พอให้เงียบเลย มันร้ายจริงๆ
หายไหมล่ะ
ดูค่ะ มีนาก็จะมาหาแม่อีก
ให้แล้วให้แล้วให้แล้ว ยอดอ่ะ บ่นที่เบ่งเลยอ่ะ
เออบ่นเก่งมีเงินบ่นเก่งตั้งแต่เด็กแล้ว
ไปนอน
นอนเฝ้านอนเฝ้า แต่มีเงิน
มีน้ำนี่แล้ว
<laughs> มีเงินติดมีนาดูมองตลอด
มีนามา
มองมีนาเดินไปทางไหน
มีนามา อ่ะแกะ มีนา
มีนามันก็รำคาญ
กันกันกัน
ดูมีเงินกัก
เออเออกันไง
ไม่ให้เข้าใกล้พ่อ
นู่นไปนู่นแล้ว อ่ะวันดีเลยจะเอาวะ อยากได้ขนาดนั้นเลยอะ ฮะ อยากได้ขนาดนั้นเลยเหรอ ก็เอามาให้แล้วไงน่ะน่ะเอามาให้แล้วไง เออเออเออไปดูดิ เออ มีนะมา เออขอขอมีนะ
ไม่ได้ว่าอะไร
มีนะมาเร็วมาเร็วมีนะมาเร็วมีนะมาเร็ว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 
น่ะน่ะน่ะไม่ให้เขาใกล้พ่อทำไมอะ
เออ
มาหาแม่มีนามาหาแม่ละ
เออ
มีนาก็มาหาแม่ก็ได้นะ
ขอกันกัน
ไม่ให้อะ
ขอขอ
ไม่ให้มีนา ไม่ให้มีเงินเข้าใกล้
ยกมือสวัสดีดิ
หวัดดีมีเงิน
เมีย
ขออะไร
ขอเมียขอเมีย
ขออะไร จะเอาอะไร แต่ตาอยู่นู่น อุ้ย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 
ไม่ให้ไม่ให้ จะเอาไหมจะเอามีนาไหมจะเอาไหม เอาไหมเอาไหมล่ะเอาล่ะเออ เออรู้แล้วรู้แล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาสวัสดี เออ สวัสดีดิ
คุยอะไรกัน คุยอะไรกัน
คุยอะไรกันคุยอะไรกันมีนา
เสียงมันดังมากเลย
เออ
เกรงใจเขา
อ่าให้ให้ให้อามีนาไป เออ โอเคไหมโอเคไหม
โอ้ถ้าให้เงียบ
เอ
<laughs> มันร้าย
อ
ตามอีก มีเงินมันร้ายกาจมาก
สาว
ห่วงมาก ก็ถึงถึงติดสัตว์แล้วนะคะ แต่ว่าเราก็ยังจะไม่ให้เขาผสมกันนะคะ ในตอนนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกคลิปก่อนหน้านี้ก็คือจะให้เขาผสมกันก็คือเวลาที่เหมาะสมและสมบูรณ์ที่สุดที่จะได้น้องหมาพันธุ์ที่ดีนะคะ ก็คือตอนที่เป็นเมนหรือเป็นติดสัตว์เนี่ยประมาณ สิบ วันถึง สิบสี่ วันขึ้นไป อันนั้นเป็นระยะที่เหมาะกับการผสมพันธุ์ที่สุดนะคะ ถ้าถ้าเราอยากได้ลูกหมาที่แบบ สมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็แม่หมาเนี่ยพร้อมนะคะ ก็แนะนำตรงนั้น ตอนนี้มีนาเนี่ยเป็นมาแค่ประมาณ ห้า วันนะคะเนาะประมาณ ห้า หรือ หก วัน ตอนนี้ก็คือเดินตามกันอยู่นะคะ แต่ว่า เราก็ยังให้ <laughs> ยังเฝ้ามองดูอยู่ตลอดนะเอออันนี้คือตามตำราว่า
งง เออลูกรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วก็
ก็อ๋อช่วงนี้ก็บำรุงแม่หมานะคะ
ให้อีก
ด้วยการให้เขากิน ไข่ต้มนะคะ กินโปรตีน กินไข่ต้มนะคะ กินอะไรที่จะบำรุงได้นะคะ วิตามินแร่ธาตุก็คือให้เขาสมบูรณ์ที่สุดนะ นี่คือพ่อพันธุ์ของเรานะคะ ตอนนี้มีเงินสองปี สองปีเต็ม ขนสวยนะคะ ขนขึ้นเยอะมากหลังจากผัดขนไปนะคะ โอ้แบบว่า สมบูรณ์ที่สุดนะ ตอนนี้ร่างกายมีเงินนะคะ <laughs> พร้อมที่จะปะทะนะ ดีนะคะ มีใบเพชรดีกรี เออ อะไรเนี่ย อะไรคะ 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 เดินมาใกล้ๆแล้วมาขู่คืออะไร นั่งลง
เมีย
ก็ไม่ค่อยเข้าใจว่ามีเงิน จะเดินมาขู่แล้วก็มาขออะไร
เมียไง
อะไรลูก
อย่ายุ่งกับมีนานะ
อ๋อ อย่ายุ่งกับมีนาอ๋ออ๋อ เออ อะไรเออเออ
มีนาไปแล้ว
อยากได้มีนาแล้วเหรอ อยากได้มีนาแล้ว ข้าวก็ไม่กิน
ไม่กิน
ข้าวก็ไม่กินนะคะนี่ดู
เอาไว้ให้มีนากินนะ
นั่งดูมีนากินข้าวก็เอาอะ <laughs> มีเงินมันเป็นอาการหนักอะเนี่ย <laughs> ไปกินข้าวดิ
อะไรลูก
ไปกินข้าวไปลูกไป
อ่ะเอาไว้เอออ่ะ
นะมีนาอิ่มแล้วนะ นะมีนามากินของมีเงินแล้ว
ไม่ว่าแล้ว
ไม่ว่ามีนา อุ้ยเฝ้าเฝ้า <laughs> ไม่ให้พ่อเขาใกล้มีนาด้วย <laughs> ไม่ห่วงข้าวด้วย ปกติจะขู่เขา โอ้โห มีเงินเว้ย แล้วมันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะเนี่ย
ใช่
ฮะ แล้วมันเปลี่ยนไปเยอะเลย
น้ำมือไหนนี่นี่
นะนะพ่อทำอะไรกับมีนาไม่ได้เลยอะ
นี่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 
จะต้องคอยมอง
อืม เออน้ำอันนี้น้ำอันนี้
ให้หมา
นี่นะ ไม่ให้